สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับปีศูนย์นะทุกคนมาเจอกันตอน สิบเอ็ดโมงนะครับมาเจอกันตอน สิบเอ็ดโมงกับสาวถ้ำนะทุกคนวันนี้ผมพกทุนมาห้าร้อยก่อนผมจะออกไปข้างนอกนะครับเออเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้านะแบบตึงหมอตึงหมอไปทุกคนนี่มีไม้นี่นี่นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ไปทุกคนเป็นสามไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้ผมจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับมาดูกันทุกคนเอออุ้ยเขาฟรีอืมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะเออขออนุญาตจูนด้วยขออนุญาตจูนนี่ถ้าเจออย่างนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะต้องจูนนะครับวันนี้ผมมาทุนห้าร้อยดูดิผมจะได้กำไรกลับไปเท่าไหร่นะครับก่อนที่ผมจะออกไปข้างนอกนะเออจะมีค่าค่าหรือว่าจะจะโดนเจียนะครับหรือว่าจะเดินนะครับเออต้องมาลุ้นกันนะครับจะมีตังเติมน้ำมันหรือว่าจะมีตังหรือว่าต้องเดินนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับเออเจสวยคิวแถวแรกไปน้อง วิไม่มาให้หน่อยอะน้องน้องเชเล็กฮะเออดูดิวันนี้ผมจะได้กำไรอุ้ยไอ้เขียวมาต่อทุกคนอุ้ยดอกนี้เจแถวแรกอือหือเจแถวแรกนี่มาเลยอืมเกือบแล้วเกือบแล้วเว้ยได้มาสองร้อยเลยเหรอสองร้อยสามสิบเจ็ดเลยเหรอเวอร์เว้ยเปิดมาผมก็ได้กำไรมาสองร้อยกว่าบาทแล้วทุกคนไปต่อครับไปต่อไปต่ออย่าหยุดนะครับอย่าหยุดอย่าขออนุญาตครับขออนุญาตนะเออขออนุญาตครับนะแป๊บนึงนะทุกคนอุ้ยยังไงไอ้เขียวไอ้เขียวแถวแรกไหมไอ้เขียวแถวแรกไหมอุ้ยสวยสิบมาสิบมาสวยมากสิบมาสวยมากยังไงครับเออกำไรอุ้ยดอกนี้สามร้อยเลยเหรออุ้ยสวยสวยสวยขออนุญาตนะไปต่อครับไปต่อไปต่อขออนุญาตนะครับเออได้ปุ๊บขยับเบ็ดนะครับได้ปุ๊บขยับเบ็ดดูดิวันนี้ผมจะเดี๋ยวผมนี่ห้าพันเดี๋ยวผมจะลองซื้อนะครับทุกคนอุ้ยไอ้เขียวแถวสองอุ้ยเคต่อปะนี่เกือบเมาอันนี้เออเกือบเมาอุ้ยไหลนอกมาสองร้อยหกสิบเลยอ่ะอืมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะเอออาจจะรำคาญเสียงติ้งติ้งไปหน่อยนะครับมันเป็นเอฟเฟกต์ส่วนตัวของผมนะอุ้ยเคมาสวยเมาดอกนี้เมาเออือไหลนอกมันก็มานะมาแบบชิวๆที่นิวยอร์กโอ้โหมันไม่เข้าฟรีแค่เด็ดประเด็นตอนสิบเอ็ดโมงอุ้ยเคแถวสองเคอือถ้าเคมานี่เมาเลยดอกนี้บอกให้คูณสามแล้วด้วยอุ้ยสกูตเตอร์ขาดอันเดียวอุ้ยเคมาต่อไม่เป็นไรยังได้เคยังได้ลุ้นอยู่ทุกคนยังได้ลุ้นอยู่อืมสวยสิบต่อเออสวยสกูตเตอร์มาสักอันก็ได้อืมสกูตเตอร์มาผมดูเซิงแล้วเดี๋ยวดูเลยผมเคาะรอเลยเคาะรอเลยอืมไม่ใช่ไม้นี้ยังยังทุกคนเคาะอีกทีอืมไม่ใช่ไม้นี้เอาไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะครับผมฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาเอาคืนนะครับเออเขาเป็นพิธีนะครับไม่รู้เขาทำไมครับรำคาญด้วยไป เอ น่าจะเข้า สิบไม่มาว่ะ ขออนุญาตขยับเป็น สามสิบ นะครับ ลบมากรับหายครับ แต่กับผมนะไหลนอกเทพไหลนอกอยู่แล้วนะครับ เออ เทพไหลนอกอยู่แล้วทุกคน ไหลไหลตามผมนี่ปังทุกคนครับ อุ้ย ดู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 ดอกนี้ดูดอกนี้ ปรับ เออ อุ้ยหกร้อย อืม กดแทบไม่โดน เก้าร้อย อืม แค่นั้นแหละ ไม่ต้องเข้าฟรีผมก็ได้กำไรนะครับ มา ห้าร้อย แต่ขึ้นมา สองพัน แล้วอะ เออ แบบชิวๆที่นิวยอร์กนะ ผมปล่อยเล่นเลยนะ ปล่อยไม้เลย รอจนกว่ามันจะเข้าฟรีนะครับ อืม อืม เออ สวย เคแถวสอง เอ้ย เคแถวสอง น้อง เอ้ย ได้วายมา สวย เจแถวสองนะหนึ่ง ขอเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร ทุกคน ไม่ต้องรอเข้าฟรีนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้วนะ อุ้ย เข้าฟรี อืม อุ้ย ค่าตัวด้วย นี่เป็นไง ขออนุญาตจูนนะครับ ขออนุญาตจูนนะ ขออนุญาตจูนนะ เออ ขออนุญาตจูนนะครับ ไปต่อนะ ไปต่อนะ ดูดิ กับดอกนี้ผมจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ แต่มันของฟรีนะทุกคน เฮ้ย มาห้าร้อยผมได้กำไรมาพันสี่แล้ว เอ้า พันสี่ก็อยู่แล้ว พันสี่ได้ค่าน้ำมันแล้วทุกคน เออ ไปต่อเขียว เค อืม ทำไมมันชอบขัดใจวะ ขัดใจใช่ อืม ขัดใจมากเลยสาวถ้ำเนี่ย ขัดใจมาก ขัดใจจริง อือ เจแถวสาม บาปู อืม ขอแบบตึงหมอสู่ห่อ ซาโคโซโคเอะนะน้อง เข้าใจปะ เข้าใจ เข้าใจศัพท์วัยรุ่นไหมน้อง อุ้ยสวย อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อืม ไอ้ม่วง อืม ขออะไรก็ไม่มาเลยว่ะ เอ็ง เอ็ง เอ็งแบบยังเข้าไม่ถึงค่าไง เข้าใจปะน้อง ต้องแบบว่าศัพท์วัยรุ่นหน่อยอ่ะ วิ ไหลต่ออย่างงี้ต้องเข้าแล้ว ไอ้ม่วงมา ไม่ใช่แม่นี้ อืม กะจะพูดเจแต่มันไม่มาแล้วไง วิสี่สิบ อุ้ย นั่น นั่น อืม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เออ ผมจะเคาะจนกว่าผมจะแตกอ่ะ เออ ดูดิ เอ็ง เอ็งจะเข้า เข้าใจถึงศัพท์ข้าบ้านน้องนะ เจสวย เขียวแถวแรก อืม คือแบบว่าแม่งแบบว่าสู่ต่อสโปโปความโฟยอ่ะ เข้าใจ คือแบบว่าขอแบบสโกลอกายหน่อยน้อง เออ สวย เขียวแถวแรก เคแถวสอง นี่ แล้วผมกล่าวไปแล้วไง แล้วผมกล่าวไปแล้วไง เขียว อืม เห็นไหม เจแถวสอง เอ้ย เอ อืม ขออะไรไม่เคยได้เลย อืม ขัดใจอ่ะ อืม ไม่ไหวแล้วทุกคน ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มสุดแล้ว ผมเริ่มสุดแล้ว เดี๋ยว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  เริ่มสุดแล้ว เริ่มสุดแล้ว เดี๋ยวก่อน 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 ไม่เป็นไรของฟรีไม่เป็นไรครับ ใจเย็น ใจร่มน้อง ขอแบบตึงหมอ ตึงหมอ อุ้ย สวย เจแถวแรก อืม ผมมาอื้มเลย แม่งสักที ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาอุ้ยเอ ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรนะ เออพูดกับห้องข้างๆนะ ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรนะครับเข้าใจปะ น้องสาวถ้ำอุ้ยผมผมลืมละว่าแล้วทำไมไม่แตกนะผมลืมจูนนะครับ ผมจะปล่อยเลยปล่อยจนกว่ามันจะหมดอะดูดิว่าผมจะได้เท่าไหร่นะ ไม่รู้มันจะเข้าฟรีให้หรือเปล่า คิวแถวแรกอืม เพิ่มเพิ่มอย่างนี้ต้องเพิ่มทุกคน สิบไม้สิบไม้เฮ้ยผมลืมไหมสูตรสูตรสูตรปิดเปิดเทอร์โบใหม่ตามสูตรเฮียทางร้าน อุ้ยเขียวเขียวไม่มานี่หว่า อืมอืมอ่า อุ้ยเจแถวสองไอ้ ไอ้น้องอุ้ยได้มาหกร้อยเลยเหรอ ช็อตสวยๆนะครับ อาจจะแบบว่าผมวันนี้ผมรีบนะทุกคนผมจะไม่ค่อยมีเวลานะผมจะปั่นเอาละ แค่มีค่าน้ำมันพอเอางี้ดีกว่าผมจะปั่นแค่มี พี พี อะไรวะ พอพอมีค่าน้ำมันไปนะครับไปกลับเออ เฮ้ยทุนห้าร้อยชิวๆแล้วได้มาห้าพัน สวยสวยสวยร้อยเลยว่ะทุกคนวิอยากซื้อแต่มันไม่แตกให้ผมเลยอะช็อตแบบแตกๆอะแตกหนักๆอะเข้าใจป่ะน้องอุ้ย ไม่น่าทัก เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วขอแบบตึงหมอได้ไหมตึงหมอหน่อยเออเคแถวสอง วิอย่าไหลฟรีไอ้ม่วงไอ้เค เรียกหมด <laughs> ผมเรียกหมดอะทุกคนผมไม่รู้จะเรียกอะไรนะเจแถวแรก ไอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขออนุญาตนะครับผมว่าวันนี้ผมน่าจะได้เดินนะผมอยากซื้อว่ะทุกคนผมอยากซื้อดูดิพลังสาวถ้ำมันจะมาหรือเปล่า ถ้าพลังถ้าถ้าผมซื้อนะครับแล้วผมเจ๊งนะครั้งหน้าผมจะมาเอาคืนแค่นั้นแหละ คลิปหน้าผมจะมาคืน จำไว้ไม้กายสิทธิ์นี่น้อง เค เค นะสิบ มาไม่ผิดแถวไม่ผิดแถวไม่ใช่นะไม่ผิดแถวนะครับ วิ ผมอยากซื้อว่ะจัดเลยป่ะทุกคนอุ้ยมันเท่าไหร่วะห้าห้าพันป่ะ เท่าไหร่วะมันมันห้าสิบก็ห้าพันวิได้อยู่นะได้อยู่นะ ขออนุญาตซื้อเลยอันผมวัดใจเลยไม้เนี้ย ผมวัดใจเลย ขออนุญาตจูนนะครับขออนุญาตจูนนะ แอบเสียวแอบเสียวยิ้มอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้เสียวยิ้มอย่างนี้เสียวกดเลย เห็นเห็นยิ้มว่าเสียวในกดผมกดเลยอุ้ยมาสวยๆหน่อยได้ไหมอ่ะอุ้ยเคสวยสิบแถวสอง อุ้ยเจโอ้โหเจมาง่ายๆไม่มามันมาตัวฟ้า อารมณ์ผมเริ่มฉุนแล้วทุกคนเหลือห้าไม้แล้วนะอุ้ยซื้อไปห้าพัน <laughs> ผมจะไม่ยอมแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ผมจะไม่ยอม ยังไงไม้เดียว bet เท่าไหร่วะ bet เท่าไหร่วะ bet เท่าไหร่วะ bet ยี่หรอได้เจอเจอเจอค่า bet ยี่แน่น้องอุ้ยสิบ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  ย เริ่มขึ้นแล้ว ขออนุญาตสิบเลยแล้วกัน bet ยี่ bet ยี่ bet ยี่ทุกคนต้อง bet ยี่ ผมไม่หมุนไม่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 พูดพร่ำทำเพลงนะครับไม่พูดแพร่มทำเพลงวันนี้ผมมาเจ๊งนะดูทรงแล้วทรงและเซิงแล้ว ดูทรงและเซิงแล้วผมจะไหล bet ร้อยด้วยถ้ามันเสียผมจะไหล bet ร้อยแค่นั้นแหละ แล้วครั้งหน้าเนี่ยมาเจอกันเข้าใจป่ะน้องฮะ เออวันนี้พี่รีบนะครับวันนี้พี่รีบนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตวันหนึ่งแล้วกันเทพไหลนอกมาสิบเอ็ดโมงผมบอกเลยนะอันนี้ถ้าผมไม่รีบนะผมสามารถถ้าผมไม่ซื้อผมสามารถปั่นให้ได้นะครับเอาจริงนะตอนสิบเอ็ดโมงอะทุกคน ผมไม่ได้เสียนะผมก็แบบว่าลองซื้อลองให้ทุกคนดูไงว่าแบบว่า พลังเทพไหลนอกมันจะเป็นยังไงนะครับเออแต่ถ้ามาไหลในทีก็เสียนะครับทุกคน อย่างน้อยนะครับไหลนอกไว้ก่อนผมเตือนไว้แล้วนะนี่นะเป็นตัวอย่างนะครับเสียไปห้าร้อยฟรีๆนะ ไปห้าไม้ดูดิมันจะมาให้ผมไหม ไป เออ ไหลไหลห้าสิบไปไหลห้าสิบไปเผื่อเผื่อมันจะให้โอกาสผมเออเผื่อมันจะให้โอกาสผมนะ สิบไม้นี่ อืมอ่าอุ้ยเอา <coughs> ยังยังเอทาสามเอ้ยเฮีย เอออาเฮียฮะ ให้เอาหงหน่อยอ่ะเอออุ้ยเขียวแถวสอง อืม อาเฮียอืมอืม ไปผมไหลต่อจนจะหมดอ่ะเอาเออไม่หมดผมไม่เลิกเล่นเอาเออ อืมอะไรมันจะมาอืมไม่มาเอ้ยสวยเคแถวสามอืมสวยเจแถวสอง เอออืม เจแถวสองเออเจยังได้อยู่ทุกคนเขียวแถวแรกเหรอ โอ้ย เคเหรออู้อะไรจะมาอู้มาแบบสวยๆแล้วนะเนี่ยมาแบบสวยๆแล้วแบบจังหนับแล้วเมื่อกี้อุ้ย อุ้ยอุ้ยผมกดรอเลยผมกดรอเลย นี่นี่วิธีการเรียกซับทุกคนวิธีการเรียกซับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะอืม อืม อืมขออนุญาตนะครับขออนุญาตจูนด้วย ขออนุญาตจูนด้วยไปทุกคนเดี๋ยวจบไม้นี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะทุกคนนะเออเดี๋ยวจบไม้นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนะเดี๋ยวดูดิมันลุ้นกันทุกคนไม้สุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงผมก็ได้กำไรมาสามร้อยแล้วเออผมไม่ได้คิดอะไรเยอะนะวันนี้ผมก็ไม่ได้เสียนะแต่แค่ผมแค่ไม่ได้นะครับ เนี่ย ห้าวไงห้าวอยากไหลในไงทุกคน อยากท้องไงอยากทำเขาท้องไงเรียบร้อยเกมพลิกคดีพลิกหุ้ย อยากทำเขาท้องคดีพลิกเป็นไงเรา เฮ้ย เออมันอย่าทำให้อย่าทำให้เฮียเสียหน้าได้ไหมอ่ะฮะเออสวย เฮียอะไรวะ บ้าบอวันนี้ไม่ไม่ได้มาเฮียนะอย่าเรียกเฮียนะครับใครเรียกเฮียผมตบนะอุ้ยอุ้ยแตกในหรือเปล่าแตกในหรือเปล่าทุกคนอุ้ย <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มานี้อุ้ยสิบเขียวแถวสามไหม สวยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจแถวแรกเจแถวแรกขอเจแถวแรก แทงได้ไหมเนี่ยฮะแทงได้ไหม ผมขอแทงได้ไหมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจมาง่ายๆไม่มา อุ้ย แม่งแทง ไม่ไหวแล้วโอ้โหคูณสิบแปดไปแล้วด้วย อุ้ยอย่างไรผมก็ได้กำไรมาหน่อยนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตวันนี้ผมรีบไปหน่อยนะครับผมต้องรีบไปข้างนอกนะทุกคนอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยอ่าใครที่อยากเล่นนะครับผมแนะนำนะสาวถ้ำไหลนอกนะครับ เทพไหลนอก ต้องลองไหลนอกดูนะครับกับเว็บนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ